สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาวกของทีมชาติอังกฤษนะครับ หรือฝั่งตรงข้ามด้วย ใครเห็นทีมชาติอังกฤษเล่นทั้งสามเกมนี้นะ หรือว่าดูผลการแข่งขันแล้วเป็นยังไง <laughs> พิมพ์มาบอกหน่อย โอ้ผมที่นะ โอ้ทรมานเลยครับ โดยปกติเนี่ยดูยูโรนะฮะดูยูโรเชียร์โคปานเนี่ยแหละครับ ไม่เคยง่วงเลยนะ เจออังกฤษเข้าไปสองอันหลังนี่นะ โอ้โห เด็กๆที่แบบดูบอลใหม่ๆเนี่ย พ่อแม่ให้ดูคู่อื่นก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเด็กจะไม่ดูทรมานเหลือเกิน คือบางทีมเนี่ยได้แชมป์กลุ่มอย่างน่ายกย่องนะครับ บางทีมได้แชมป์กลุ่มแต่โดนด่าเละ บางทีมตกรอบได้รับคำชมครับ บางทีมลอยลมแต่โดนถล่มขลมเลย หนึ่งในนั้นก็คือทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกว่า นอกจากเป็นขวัญใจมหาชนแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชังด้วยนะครับสำหรับทางอังกฤษ ทีนี้เราว่ากันถึงฟอร์มการเล่นของเต็งหนึ่งที่สลับกันไปมาตั้งแต่ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ มันมีข้อเหมือนกันครับ คือ จบสถิติเดียวกันเลย ก็คือชนะหนึ่งเสมอสอง ยิงได้สองเหมือนกันแล้วก็เสียหนึ่งเหมือนกันอีกต่างหาก แต่อังกฤษเนี่ยได้แชมป์กลุ่มนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ย ตกลงไปโดนออสเตรียเนี่ยแซง เพราะนั้น เราคลิปนี้เราว่าถึงอังกฤษนะ ในกลุ่มของอังกฤษเนี่ยเสมอกับสโลวีเนียนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์จบเกมแกเรธ เซาธ์เกตเนี่ยเดินไป thank you นะครับกับแฟนฟุตบอล ปรากฏว่า <laughs> โดนแฟนบอลเนี่ยโอ้ โหกันเละเลย แล้วก็ปาแก้วเบียร์ครับใส่ลงมาด้วยนะครับโอ้โหจริงๆก็น่าจะปิดฝาไปเลยนะเซาธ์เกตเห็นก็คงจะอยากกินอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าโอ้ อ้วทำอะไรลงไปทรมานมากนะครับ คือไอเสียงโห่เนี่ย มันสะท้อนความรู้สึก ของแฟนฟุตบอลได้เป็นอย่างดีเลยท่านผู้ชมครับ เพราะว่า คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับ คือปัจจัยที่ผมมองไปเนี่ยก็คือเรื่องของการตีกรอบของนักฟุตบอลมากเกินไปของเกรธ เซาธ์เกตนะครับ นี่คือหัวใจของการเล่นที่มันดูเหมือนว่านักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเหมือนกับหุ่นยนต์มากเกินไป แล้วก็สับสนในตัวเอง ทั้งที่แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยต้องบอกว่าแพรวๆเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลย แต่ว่าทีนี้เนี่ย ไม่แปลกหรอกครับ เมื่อผลงานมันออกมาเป็นแบบนี้เล่นก็ไม่มันยิงก็ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็แฟนบอลก็โห่กันเละเลยนะ แม้ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่ทั้งสามนัดเนี่ยดูแล้วออกมาไม่เป็นที่ ไม่ประทับใจ แต่เดี๋ยวก่อนมันเป็นแผนหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแผนหนีเยอรมันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเข้าที่สองเนี่ยนะ อังกฤษเนี่ย ก็ ต้องเจอเยอรมันเลยนะครับ ค่อยๆเล่นแบบนี้แหละนะครับคงคงไม่ใช่แผนแล้วครับ <laughs> มันได้แค่นี้นะมันได้เท่านี้จริงๆ แล้วก็ ข้อหนึ่งที่อยากให้ผมอยากให้ทุกคนมองกลับด้วยนะครับ มองกลับไปในอีกมุมหนึ่ง หนึ่งนะ อังกฤษไม่มีใครเจ็บเลย สอง รอบต่อไปไม่มีใครติดโทษแบนนะ แล้วสามเนี่ย ก็คือไม่ต้องไปอยู่สายบนที่มันหินเหี้ยมมากนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสายบนเนี่ยมันมีทีมที่ออกสตาร์ทและฟอร์มดีทั้งนั้นเลยทั้งเยอรมันสเปนแล้วก็โปรตุเกสนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจจะมองข้ามไปอันนี้เราก็มองให้ดูกันให้มันออกมาดูดีที่สุดอะนะครับอย่างไรก็ดีนะ ถ้าเล่นได้แค่นี้ก็ตัวใครตัวมันสำหรับทางอังกฤษนะครับเข้ารอบต่อไป ไม่ใช่ว่าง่ายแล้วก็ต้องเร่งแล้วนะครับเมื่อคืนมีการขยับปรับเปลี่ยนเลือกคอนอร์กาลาเกอร์เข้ามาอยู่ตรงกลางเล่นร่วมก็เล่นได้ครึ่งหนึ่งนะแล้วก็จากนั้นเนี่ย ส่งคอบบี้เมนูลงมา ผมว่าสร้างความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอังกฤษเองอย่างที่บอกครับว่าการเล่นแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนอยู่ในกรอบในเกณฑ์มากไปนิดหนึ่งทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้เราเห็นนะว่าที่เข้ารอบไปเนี่ยนะครับเยอรมัน สวิตนะครับ สเปนอิตาลีนะฮะอังกฤษเดนมาร์กสโลวีเนียซึ่ง เดนมาร์กกับสโลวีเนียอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเดนมาร์กเนี่ยมันเตะใครก็สูสีนะครับเตะกับเซอร์เบียก็สูสีเตะกับอังกฤษก็สูสีเตะกับ ใครก็ตามสูสีหมดอะสำหรับทางเดนมาร์กนะครับก็เข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าได้ใบเหลืองน้อยกว่าเข้ากฎนะครับก็คือดูแต้ม ดู เฮดทูเฮด ดูประตูได้ดูประตูเสียดู goal difference เท่ากันหมดเลยก็เลยต้องมาดูที่ fair play นะครับดูที่ fair play แล้วก็ไปโดนใบเหลืองมากกว่าทำให้สโลวีเนียเนี่ยหล่นมาที่สามแต่ไม่รู้ว่าที่สามมันจะดีเลยหรือเปล่าเพราะว่าที่สองเนี่ยไปเจอกับเยอรมนีนะครับแล้วก็กลุ่ม ดี ก็คือออสเตรียเข้ารอบมีหกคะแนนนะครับฝรั่งเศสมีห้าเนเธอร์แลนด์มีสี่นะครับก็ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเนเธอร์แลนด์ก็เดี๋ยวคอยดูว่าเจอใครแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยติดตามได้ผมบรรยายทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับผมจะอยู่ในคู่ระหว่างเบลเยียมกับยูเครนนะเบลเยียมกับยูเครนและอีกคู่นึงก็คือโรมาเนียกับสโลวาเกียเนี่ยเตะพร้อมกันนะครับคู่นี้น่าสนใจนี่ดูตารางไปพร้อมกันเพราะว่าโรมาเนียตอนนี้ นำอยู่ด้วย goal difference นะครับหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยเท่ากับเบลเยียมแต่พวกเขาได้ยิงมากกว่านะครับแล้วก็ตามมาด้วย โรมาเนียเบลเยียมสโลวาเกียแล้วก็ยูเครน กลุ่มนี้งูกินหางนะครับหลังจากที่ มั่วกันไปหมดมั่วตัวเหลงอะนะครับโรมาเนีย ชนะยูเครนแต่ว่า แพ้เบลเยียมส่วนสโลวาเกีย ชนะเบลเยียมแต่ว่าแพ้ยูเครน <laughs> โหมั่วมากเลยนะฮะส่วนกลุ่มสุดท้ายอ่ะก็ลุ้นตุรกีกับเช็กแล้วก็จอร์เจียยังแอบหวังอยู่นะครับก็สนุกแน่นอนครับโหก็ได้เห็นการทั้งดีใจเสียใจคนเข้ารอบเสียใจก็มีคนตกรอบแฟนบอลปรบมือก็เยอะในยูโรครั้งนี้นะครับท่านที่คิดเห็นเป็นยังไงกับอังกฤษคิดว่าอังกฤษเนี่ยจะไปไกลขนาดไหนถ้าเล่นได้แค่นี้ ลองพิมพ์มาดูกันนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะตัวเองสองร้อย เชียร์ยูโรอังกฤษไหวไหมจะเป็นลม จะเป็นลม ตะลุยแดนอังกฤษเขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กันใจเสนอหนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะอ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้ทิศ